มันนี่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  เฮ้อย่าดุอย่าดุ เดี๋ยวไปหาพี่ลิลลี่ก่อนมันนี่อย่าตามลิลลี่ลิลลี่ แน่ลิลลี่ลิลลี่ แฮะลิลลี่เอาดีๆเนี่ยอยากขี้ดุ ขี้ดุลิลลี่ขี้ดุ เฮ้ ลิลลี่ลิลลี่มันนี่ หมาน่ารักไหม เย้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  นี่ค่ะให้ทำไงดี เอ๊ะไม่ใช่ข้าวไม่ใช่ข้าวไม่ใช่ข้าว จุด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  เฮ้ไม่ใช่ข้าวนะ ไม่ได้ไม่ได้ จุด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  จุดจุดจุด สวัสดีหน่อย เอา จุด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  ชิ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  แด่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  เมียวเมียวเมียว ไปถ่ายพี่เขาหน่อย บายบาย บายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย